สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีพี่สมานก่อนเลย
ครับสวัสดีครับ
อ้าวนะครับวันนี้ผมณัฐพงษ์บรรทองครับ อยู่ในเขตอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษเรามาติดตามไร่ข้าวโพดในเดือนมกราคมของเราเนี่ยแหละนะครับซึ่งเป็นไร่ข้าวโพดอายุ2 เดือน
2 เดือน 1 วันครับ
2 เดือนอีก1 วันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ฉีดพ่นโฟที
4 ครั้งครับ
กับไบโอเลสเนาะ
ครับ
ผสมกันเลย
ครับ
นะครับฉีดไป4 ครั้งครับสิ่งที่ได้ถามพี่สมานเลยตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ต้นใหญ่แข็งแรงดีแล้วก็ใบเขียวหนาแบบใหญ่กว่าเพื่อนครับ
โอ
ใหญ่ก้ว่าแปลงที่เขาใช้เคมีครับ
คือเราเปรียบเทียบเราเห็นชัดเจน
ครับชัดเจนเลย
แล้วเมื่อกี้เราไปเปรียบเทียบขนาดฝักนะครับตอนนี้เริ่มออกฝักแล้วใช่ไหมครับ นะออกฝักแล้วก็
ครับออกกำลังออกฝักครับแต่ฝักรู้สึกจะยาวกว่าขวดโพธี
ขวดไบโอขวดไบโอ
โอ้ขวดไบโอครับ
ยาวกว่า
ยาวกว่า
เดี๋ยวเรามีรูปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราดูที่รูปได้โอ้ยาวกว่าจริงๆครับฝักนี่ยาวประมาณนี้ละ
ยาวกว่า ถ้ามันโตเต็มที่นะสวยเลย
น่าจะได้ความอวบความอ้วนแล้วก็น้ำหนักดี
ครับ
แน่นอนตอนนี้เจ้าของสวนก็จะรอดูผลลัพธ์ว่าจากการเปรียบเทียบการใช้เคมีแล้วก็ 4T Bio นะครับต้นทุนของเราประหยัดนะมาก
อันนี้ไม่ได้ใช้เคมีแม้แต่กระสอบเดียวครับ
โอ้ยสุดยอดมากๆนะผลลัพธ์ด้านหลังของเราครับดูภาพได้เลย
ครับ ครับ
นะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามเนาะพี่สมานว่าผลจากการใช้
ครับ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 
4T และไบโอของเราแบบเพียวๆนะครับจะได้ผลผลิตขนาดไหนนะครับ
ครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทุกอย่างครับแม้แต่ชีวิตเรา
โอ้โห ดีเลย
ไม่ต้องสวมหน้ากากไม่ต้องสวมถุงมืออะไรเลยฉีดพ่น
สุขภาพดีด้วย
ดีด้วยแบบว่าอารมณ์ก็ดีด้วย
งั้น พี่สมานบอกหน่อยว่านะครับอยากจะมีอะไรแชร์บอกพี่น้องที่ฟังอยู่ทางบ้าน
ก็ ให้เกษตรกรทุกท่าน หันมาใช้โพธีของ A4S ครับมันจะดีทั้งไบโอทั้งโพธีมารวมกันเข้าเราจะปลอดภัยกับสารเคมีครับ ก็ขอฝากพี่น้องทุกคนครับ
ประหยัดด้วย
ประหยัดด้วยครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปติดตามนะครับท่านผู้ชมในครั้งต่อไปจากการเก็บผลผลิตในแปลงนี้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่สมานมาก
ครับ ครับครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ